หน้าวัวใบศรทอง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ล้มลุก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้บราซิล มีอายุได้หลายปี สูงประมาณ 47 เซนติเมตร มีรากอากาศ ใบเดี่ยว เรียงเวียน รูปใบหอก รูปรี ยาว 21-24 เซนติเมตร กว้าง 5-6 เซนติเมตร แผ่นใบสีเขียวเข้ม เส้นกลางใบสีเขียวอ่อน ก้านใบหนาแข็ง ดอก ออกดอกบริเวณซอกใบ การปลูกเลี้ยงชอบดินร่วนซุย ต้องการน้ำปริมาณปานกลาง ชอบแสงแดดรำไร การขยายพันธุ์ ปักชำยอด เป็นไม้ใบที่มีใบสวยงาม แข็งแรง ใช้ประโยชน์วางประดับในอาคาร ปลูกประดับจัดสวนภายใน เป็นไม้ตัดใบ เชิญชมค่ะ ใบแข็งแรง รูปใบสวย ขณะนี้ได้ออกดอกนะคะ เชิญชมค่ะ ดอกสีสวยนะคะ งดงามค่ะ แข็งแรง ค่ะ